เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะหมอผีร่างทรง นะจอมขมังเวทจอมคาถาคมจอมไสยเวททั้งหลาย นะพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลายฆราวาสทั้งหลาย เหล่าปอบเหล่าพญาปอบทั้งหลายนะ เหล่า ภูตผีปีศาจพรายหงพรายทั้งหลายนะเหล่าผีโพง นะอสูรกายทั้งหมดทั้งสิ้นนะเหล่าอสูรทั้งหลาย นะกรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้ตบะชันได้เคยใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายอภิญญาตบะฌานญาณ ใดๆก็ตามนะ อิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามนะในการกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นปิดบังกีดกันขัดขวางฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยวความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรมการบวชการสละการเกื้อกูลในพระศาสนาและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะในการเบียดเบียนนะทรมานกลั่นแกล้งรังแกต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะการที่เคยใช้ตบะฌานญาณในการสะกดกดข่มในการดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมี นะจากภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม นะเอาไปใช้เสริม กำลังแห่งตนนะเอาไปใช้ในทางที่ผิดในการคัดง้างกับวัฒนธรรมกับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์นะหรือว่าใช้ไป คอยเบียดเบียนกลั่นแกล้งรังแกต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์เหล่าผู้คนทั้งหลาย นะสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณในการ สะกด ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามเอาไว้ใช้งาน นะเอาไว้ เป็นข้าทาสบริวารทั้งหลายเอาไว้ไปสอดแนมก็ตาม เอาไว้ไปคอยกลั่นแกล้งรังแกผู้อื่นทั้งหลายก็ตาม นะหรือว่าเอาไป ใช้ในการบังคับควบคุมผู้อื่นให้ทำในสิ่งที่ตนต้องการก็ตาม นะหรือว่าใช้ไปทำร้ายทำลายเข็นฆ่าประหัตประหารต่อเหล่าศัตรูคู่อาฆาตหรือเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรมทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่าใช้ไปเพื่อดูดพลังชีวิตนะจากฝั่งฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดทั้งมวลนะ จนกลายเป็นเวรกรรมสืบเนื่องกันไปนะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีในการเชื่อมจิตชักจูงจิตสะกดจิต ผู้คนทั้งหลายให้ต้องหลง วกวนในศรัทธามิจฉาศรัทธามิจฉาทิฏฐิ ทั้งหลายผูกมัดเอาไว้เป็นสาวกเป็นบริวารทั้งหมดทั้งสิ้นนะเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะในการหาลาภสักการะก็ตามนะหรือว่า สร้างเป็นตำหนักสำนักนิกายนะเพื่อสร้างก่อให้เกิดความหลงวกวนสารวนต่อหมู่เหล่า สาวกบริวารทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ นะหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลายผู้โปรดทั้งหลายนะก่อให้เกิดความปฏิเสธปฏิฆะก่อให้เกิดความเคลือบแคลงระแวงสงสัยก่อให้เกิดความ ปฏิฆะปามาสนะออกห่างจากพระธรรมจากองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ นะหรือว่าสร้างความเข้าใจผิดให้กับ พระสัจธรรมก็ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายก็ตามทั้งหมดสิ้น หรือการใช้ญาณวิถีใดๆก็ตามในการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ นะหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายก็ตามไปหลอกล่อหลอกลวง นะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกขัดแย้งกันเองก่อให้เกิดการปฏิเสธปฏิฆะก่อให้เกิดการ เคลือบแคลงระแวงสงสัยนะต่อสิ่งต่างๆทั้งหลายต่อสิ่งดีงามทั้งหลายต่อทางรอดทางแก้ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะจนออกห่างจากพระธรรม ออกห่างจากทางรอดทางแก้เหล่านั้นในที่สุด หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ นะก่อให้เกิดกระแสนะ ปฏิฆะปามาสนะด่าทอสาปแช่ง ใดๆก็ตามนะแล้วก็ สร้างความเสื่อมเสียให้กับวัดวาศาสนากับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ตาม นะการแพร่กระจายสิ่งเหล่านี้ไปตามสื่อโซเชียลทั้งหลายก่อให้เกิดความเสียหายนะในสิ่งต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้น หรือสิ่งใดก็ตามที่ได้แทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจนะสะกดกดข่ม ดวงจิต ของเหล่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ตามนะให้ใช้อำนาจหน้าที่ให้ใช้กฎหมู่กฎหมาย นะในการกลั่นแกล้งรังแกนะในการ บีบคั้นกดดันนะแล้วก็หาเรื่องหาราว ต่อวัดวาศาสนาเองก็ตามองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายเองก็ตามก่อให้เกิดความสูญเสียความเสียหายในทรัพย์สินเงินทอง นะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการ ไปทำร้ายทำลายนะในทรัพย์สินในทรัพย์สมบัติทั้งหลายนะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัย ในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้นะในรายได้ทั้งหลาย ในบุญบารมีที่ควรจะได้รับในหน้าที่การงานในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตนะในความสัมพันธ์ต่อ ส่วนต่างๆนะจนกลายเป็นความติดขัดข้องคาการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งการเหม็นหน้าการออกห่างเหินห่างต่อกันและกันการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง เข่นฆ่าประหัตประหารทำร้ายตบตีซึ่งกันและกันนะจนกลายเป็นสิ่งที่ตัดรอนบั่นทอนการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่าใช้ไปเพื่อทำร้ายทำลายเหล่าคู่กรณีกรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนะให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้นะไม่ว่าจะเอ่ยถึงแล้วก็ดียังไม่เอ่ยถึงก็ดีในทุกๆภาคส่วน ได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันนะกลายเป็นความทนได้ยากกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ ทั้งหมดทั้งสิ้นต่อเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารตลอดถึงบริวารที่พ่วงพันทั้งหลายทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบ นะเหล่าภาคหยาบทั้งหลายนะที่คอยทำตัวเป็น กาฝากก็ตามนะหอกข้างแคร่ก็ตามนะคอยทำตัวเป็น สร้างเรื่องเดือดร้อนสร้างเรื่องสร้างราวนะสร้างความเดือดร้อน นะแล้วก็กลายเป็น สิ่งที่ไม่พึงปรารถนานะในหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายผู้ให้ผู้สละทั้งหลายเหล่าองค์มหาบารมีทั้งหลาย นะอยู่ ทวงความเจริญนะต่อ การโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีของเหล่าผู้โปรดทั้งหลายนะกลายเป็น สร้างความเดือดร้อนรำคาญนะไม่ว่าจะรูปหนึ่งรูปแบบหนึ่งรูปแบบใดก็ตามไม่ว่าการลักขโมยก็ตาม นะการเบียดเบียนที่อยู่ที่อาศัยนะการหวงแหนที่อยู่ที่อาศัย นะในวัดวาศาสนาแต่ไม่ได้โปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้นกลายเป็นการกีดกันที่อยู่ที่อาศัยสำหรับผู้โปรดสัตว์นะที่ทำงาน อย่างแท้จริงนะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่ก่อความเดือดร้อนรำคาญในทุกรูปแบบ นะไม่ว่าจะเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะก่อให้เกิด การเบียดเบียนนะ หมาแมวก็มาขี้มาเยี่ยว นะในกุฏของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก่อความเดือดร้อนรำคาญความสกปรก นะหรือว่าการ สูบบุหรี่การเสพสุรายาเมาการ เล่นการพนันเสพยาเสพติดทั้งหลาย นะหรือว่าลักษณะหนึ่งลักษณะใดก็ตามการค้าขายยาเสพติด นะทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่เกิดขึ้นในวัดวาศาสนาทั้งหลายก็ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้น ได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานเรื้อรังร้ายแรงรักษาไม่หาย กลายเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตนะต่อหมู่เหล่าบริวารแห่งซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะกลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ ในรายได้นะในหน้าที่การงาน นะในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้รับนะหรือพลังอำนาจที่ควรจะได้รับจาก เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต นะความสัมพันธ์ต่อทุกๆหมู่เหล่านะจนกลายเป็นความ แตกแยกขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งนะตบตีเข่นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันนะติดขัดข้องคานะในเหตุปัจจัยทั้งหลายจนไม่สามารถเป็นกำลัง ให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายได้อีกต่อไป นะหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้วาจาก็ตามทั้งใช้ใจก็ตามนะในการก่อกรรมทำเข็ญกับหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดสิ้นก็ให้วิบากกรรมเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับนะกลายเป็นความวิปริตวิปลาสความคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ นะกลายเป็นความติดขัดข้องคาในการใช้วาจาทั้งหลายนะทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาลนะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่ เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารได้เคยดูดพลังชีวิตบารมีอธิวาสนาบารมีจากภาคส่วนอื่นไปใช้ในทางที่ผิด นะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เคย เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารได้เคยให้นะพลังอำนาจก็ตามนะลาภ ยศสรรเสริญใดๆก็ตามนะให้กับเหล่าดวงจิตอื่นทั้งหลายจนกลายเป็นสัญญาปีศาจ นะต้องมาชดเชยชดใช้เป็นพันธพนาการนะ เป็นบริวารข้าทาสบริวารนะต้องคอยรับใช้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย ให้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลได้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นนับแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลต่อทุกๆภาคส่วนนะ เหล่าของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารตลอดถึงบริวารทั้งหลายในภาคทิพย์ภาคหยาบ นะให้มีส่วนในการสะกดนี้ร่วมกันนะนับแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส